ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
พ่วงที่ใส่ขนอ้อยครับ พ่วงที่ใส่ขนอ้อยต่อเข้ากับรถกระบะหรือรถปิกอัพ ครับ บ่ต้องขนใส่รถกระบะครับขนใส่พ่วงตัวนี้ละครับนี่ พ่วงที่ขนอ้อยเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ขนได้รอบเดียว เป็นยังสาเหตุเป็นยังจังขนคนไล่รอบเดียวเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับ สาเหตุว่าเป็นยังคือขนได้รอบเดียวครับพ่วงคันนี้ ยางหัวครับ ลงไปเหยียบต่ออ้อย นี่ครับ เห็นบ่ครับยางหัวแล้ว ลงไปขนอ้อยเมื่อกี้ครับไปเหยียบต่ออ้อยครับ ยางหัวครับ ที่ได้เปลี่ยนวอดยางนอกคุณนะครับนี่ เห็นบ่ครับก่อนได้รอบเดียว ก็เลยเศร้าขนใส่พ่วงพ่อขนนะครับ ตอนนี้ได้ไปขนใส่กระบะรถครับ ใส่รถกระบะคันที่กำลังแล่นไปเนี่ยครับ
จากเอาอ้อยขึ้นรถ บัดนี้ก็สิเอาอ้อยลงรถจ้า นี่ลุงเฮ็ดผู้เดียว ตอนขาลง เปลี่ยนรถค่ะ พอดีรถอีแตกล้อแตกที่พ่วง ก็ได้เปลี่ยนเอารถนี้ บ้านเฮาเหล่าล้อทำงานหนักช่วงนี้ ไปถ่ารถมาปลูกจ้า สู้สู้สู้ เมื่อยบ่ บ้านเฮาเหล่าล้อเมื่อยบ่ <laughs>
มาเด้อมาเอาอ้อยลงรถซอยบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
เมื่อยบ่บัดนี้ พุ่นน่ะอ้อยมีแต่ลำใหญ่ๆ ถ้ารถมาปลูกค่ะ ตอนนี้คือเลี่ยงออกจากไร่อ้อยออกมา ช่วงมาเฮ็ดช่วงเทศกาลสงกรานต์ คนงานก็เลยบ่มีเจ้าของก็เลยต้องเฮ็ดเอง พอดีเจ้าของเดินทางมาต่างจังหวัด ปลูกอ้อยอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะนี่ อำเภอศรีบุญเรืองมาปลูกบ้านแม่เฒ่า ไม่เคยทำเหนื่อยไหมปะพีด ตอนนี้เอาลงรถ เตรียมเพื่อจะปลูกจ้ากำลังบ้านเฮาเราหล่อกำลังเอาลงจากรถ เดี๋ยวรถไถก็จะมาปลูกมืออื่น อันนี้เตรียมไว้ให้ รถปลูกสิมาปลูก ขนออกจากไฮ่อ้อยมา ที่เขาตัดไว้แล้ว ลำมีแต่ลำใหญ่ๆค่ะ ตากแดดแน่ สู้แดดสู้ฝนค่ะ บ้านเฮาเหล่าล้อ สู้สู้ค่ะ แดดก็ฮ้อน เหนื่อยไหมสู้สู้
ได้อย่าออกกำลังกาย มาเอาไว้ลงรถไฟบ้านเฮาเราๆครับ
เอาอ้อยลงรถซอยบ้านเฮาเราล้อเด้อบ้านนี้เบิ่ง
ขนขึ้นรถแล้ววันนี้มาเอาลงรถ
ขนขึ้นแล้วก็มาลงเอาลงรถบ้านนี้ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็ครั้งแรกละค่ะนี่ ยาวไปค่ะ ตากแดดไม่เคยทำงานเวียกหนักค่ะ เออ รถพ่วงมันพอดียางแตกเลยใส่รถกระบะ โฟวินฟอกระบะก็ได้ แต่สั่นบุกอยู่ให้อ้อยบ่ได้ ใกล้หรือยังคะเหนื่อยไหมคะ สู้สู้ เพิ่นที่ปลูกเดินนี่แหละค่ะก็เลยเอาลงเลยเอามาไว้หม้องใกล้ๆท่อนอยู่ใกล้ๆกัน ทางนี้เป็นตากล้องให้บ้านเฮาเหล่าล้ออย่างเดียวเพราะว่าลองจับลองแบกเบิ่งแล้วโอ้บ่ไหวค่ะหนักคัก ผู้หญิงแรงน้อยค่ะสู้ไม่ไหวค่ะ